Earning Yield Gap คืออะไร เมื่อ Earning Yield Gap เนี่ยแคบลงก็จะทำให้ความน่าสนใจของตลาดหุ้นเนี่ยลดลงได้ มารู้จักกันค่ะว่าแล้ว Earning Yield Gap เนี่ยคืออะไรกัน ช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาเริ่มรู้จักกันก่อนว่าคำว่า earning yield เนี่ยของตลาดหุ้นคืออะไรกันก่อน earning yield เนี่ยก็จะคิดมาจากกำไรหารด้วยราคานั่นเองนะคะ หรือก็คือ E หรือ earning แล้วก็หารด้วย price หรือราคานั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่ามันก็คือส่วนกลับของ P ต่อ E ratio ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือ P ต่อ E ratio เนี่ยก็จะเป็นราคาหารด้วย earning หรือกำไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น earning yield ก็จะเป็นส่วนกลับของ P ต่อ E ratio นั่นเองค่ะ อย่างที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าเราซื้อหุ้นมาด้วยราคาที่แพงเนี่ยผลตอบแทนที่เราได้จากหุ้นนั้นเนี่ยก็จะน้อยลงนั่นเอง หุ้นที่แพงเนี่ยก็คือหุ้นที่มี P ต่อ E ratio สูงๆ ซึ่งก็จะทำให้เราได้ผลตอบแทนจากหุ้นหรือ earning yield นั้นเนี่ยต่ำลงนั่นเอง มาลองดูตัวอย่างกันค่ะ สมมุติว่า PE ของตลาดหุ้นตอนนี้อยู่ที่ 15 เท่า เพราะฉะนั้น earning yield ของตลาดหุ้นเนี่ยก็จะได้เท่ากับ 1 หารด้วย P ต่อ E ratio นั่นเองนะคะ เพราะว่า earning yield อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ มันคือส่วนกลับของ P ต่อ E ratio เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ 1 หารด้วย 15 ถ้า PE คือ 15 เท่า ก็จะได้ earning yield ของตลาดหุ้นเนี่ยคือ 6.6% นั่นเอง แต่ถ้า P ต่อ E ratio ของตลาดหุ้นเนี่ยหรือ PE ratio เนี่ยขึ้นไปอยู่ที่ 20 เท่า earning yield เนี่ยก็จะเท่ากับ 1 หาร 20 ก็คือ 5% นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง PE สูงสูง earning yield ก็จะต่ำลง ต่อมาเราจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าแล้ว earning yield เท่านี้เนี่ยหรือเท่านั้นเนี่ยความน่าสนใจเนี่ยที่จะมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเนี่ยน่าสนใจอยู่ไหม อันนี้เราก็ต้องเทียบกับสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงนะคะ เราจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเราควรจะมาเสี่ยงลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความผันผวนอย่างหุ้นหรือเปล่า ซึ่งสินทรัพย์ไม่เสี่ยงเนี่ยหรือความผันผวนน้อยที่นิยมนำมาเทียบกัน ก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลรุ่น 10 ปีนั่นเอง หรือที่เราเรียกกันว่า Bond yield ซึ่ง bond yield หรืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะคิดมาจากผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล หารด้วยราคานั่นเองนะคะ ไม่ใช่ดูแค่ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่ระบุไว้ตายตัวที่หน้าตั๋วนะคะ แต่ต้องนำมาเทียบด้วยราคาตลาดของพันธบัตรณตอนนั้นนะคะ ซึ่ง bond yield เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาหรือตัวหารตรงนี้มันน้อยลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาพันธบัตรรัฐบาลถูกลง bond yield ก็จะเพิ่มสูงขึ้น ถ้าใครสนใจอ่านเพิ่มเติมนะคะ หรือดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ bond yield เนี่ยส่งผลยังไงต่อตลาดหุ้นเนี่ย เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ ดังนั้น earning yield gap เนี่ยก็คือ earning yield ของสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นตลาดหุ้นนะคะ ลบด้วยผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลรุ่น 10 ปี หรือ bond yield นั่นเอง เพราะฉะนั้น earning yield gap ก็เท่ากับ earning yield ลบด้วย bond yield นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ไม่เสี่ยงอย่าง bond yield เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น และตลาดหุ้นก็แพงทำให้ earning yield ของตลาดหุ้นเนี่ยก็น้อยเนี่ยเมื่อนำมาคิด earning yield gap เนี่ยก็จะได้น้อยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยพอ earning yield gap น้อยเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้คนเริ่มหันไปสนใจลงทุนในสินทรัพย์ไม่เสี่ยงเนี่ยเพิ่มขึ้น แทนที่จะมาลงทุนกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ความน่าสนใจของตลาดหุ้นเนี่ยน้อยลงไปได้นั่นเองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ